เอาละค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาสอนทำชุดใน Roblox โอเค อย่างแรกให้ทุกคนกดคำนี้นะคะ พิมพ์คำพิมพ์คำนี้นะคะ โอเค แล้วก็เลือกชุดที่อยากได้เลยนะคะ โอ้ของเราอยู่ไกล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 อ่ะ เอาอะไรก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ให้ทุกคน พิมพ์คำว่า Roblox นะคะ แล้วก็กดลิงก์นี้ โอเค แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนกดเข้าสู่ระบบ หรือว่าจะสมัครเลยก็ได้นะ โอเค อย่างแรกก็ใส่ชื่อนะ แล้วก็ใส่รหัสของตัวละคร แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เรา อันนี้มันก็บอกว่าหาที่มันมีสิบหกเดแต่แต่ขอตัวไปหาก่อน โอเค เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็จะเข้ามาแบบนี้เลย อันนี้ก็คือ ไอ ดี ของเรานะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าสร้างข้างบนนี้ค่ะ รอก่อน อ่า อันนี้ก็คือแมปที่สร้างไปนะ แต่เราจะไม่ทำ กดคำว่าเสื้อยืดนะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออดีตที่เราทำไปนะคะ ให้ทุกคนกดเลือกไฟค่ะ กดไฟ แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะที่เราเราจะทำเป็นเสื้อ แล้วก็ตั้งชื่อมันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่อัปโหลดค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อ่าเราเขียนทองดำ <laughs> เราพิมพ์ทองดำอะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดเข้า Roblox ค่ะ รอค่ะ แล้วก็กดตรงคำว่าเสื้อยืดนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>